สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับ วันนี้ฮะมาอยู่กับการแนะนำ full team นี่เลยฮะฝรั่งเศสนะครับ มีใครกันบ้าง ผมใช้แผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ใช้ใน Manager กันเยอะเหมือนกัน ถ้าใครสนใจนะ โอเคมาดูกันกองหน้า 2 ตัวนะครับ ก็เป็นโกโวนะครับ เป็นตำนานฝรั่งเศสแล้วก็ชิโนรานะครับผม 2 ตัวนี้ชิโนราเนี่ยก็คือผมบังเอิญได้มานะก็เอามาลองซะหน่อยแล้วกันนะฮะส่วนโกโวเนี่ยผมมองว่าชิโนราเนี่ยร่างใหญ่อยู่แล้ว จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นกองหน้าฝรั่งเศสก็คือตูรามก็ร่างใหญ่เหมือนกันเอามายืนคู่ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรกองหน้าก็น่าเล่นทั้งหมดเลยสำหรับฝรั่งเศสมีปาแปงด้วยนะอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กลางรุกเป็นซีดานนะครับที่แจกนะครับแล้วก็กองกลางเป็นเวร่าแล้วก็ราบิออตล่างแดงนะครับแล้วก็ชูอาเมนี่กลางรับนะครับล่างน้ำเงิน เนาะแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยผม ไม่ค่อยมีตัวเล่นสักเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้กุนเด้แล้วกันเพราะว่ามีเดซายี่กับชาลีบาอยู่นะครับแล้วก็แบ็กขวาเป็นกัสโตนะครับส่วนในประตูเป็นลาฟอนนะที่ผมไม่ได้เลือกไม้เมยองเพราะว่างบไม่ถึงนะครับเอาวันนี้ไปก่อนนะฮะถือว่าในประตูอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ
Commentary is Stuart Robson, and everyone here on tenterhooks, you'd have to say with good reason.
มาลุยกัน ดุเดือดหรือเปล่า
It's France
ผมบอกได้เลยว่า
facing Legia Warsaw.
เอาเรื่อง อยู่นะ
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
มาฮะ กัส โต
Whichever team wins more of those battles will win the game.
เลี้ยงไป ก่อน เขาไม่ยอมเข้ามาว่ะชิโนรา
Ginola.
ชิโนรากว่าจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมได้
Ginola! And there it is, the opening goal, the ideal way to start.
นี่มีความดื้ออยู่ครับ ชิโน รามีความดื้ออยู่นะ ถือว่าเยี่ยมยอดนะ
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play.
ดูฮะโอ้โห ดูการเบียด
Just look how far he runs with the ball.
แล้วก็ปั่น ไปเลย
That's a great goal.
สุดเต็งกระดิ่งเนาะ
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
ปุ๊บนี่ซีดานโอ้โหเกือบได้ โดนเตะทิ้งไปก่อนนะจังหวะนี้
Over the touchline for a throw-in. Diaby.
เดียเว
The ball with Marco Reus.
มาโครอย
And it's with Ronaldinho.
โอ้ยชัวมินี่เกือบได้อ๋อได้มาละชาลิบาฮะ
Rabiot.
ลาวิโอมา
Ginola.
ชิโนราเป็นเห็นซีดานฮะได้หรือไม่ ปั่นเลยฮะน่า
Is this the moment? And a goal! They've added to the lead.
วิ่งแซงเข้ามาเลย
Much needed security.
ไม่ธรรมดานะฮะ
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
So back underway with the lead standing at 2-0. Ferreira.
ไปเลยเหรอ
And it's with Ronaldinho.
โอ้โหมาชัวเมนี่ฮะ แย่งเท้าออกจาก
Rabiot.
เรียบร้อย
David Ginola.
ชิกุระ
Sidney Govou.
กูโวฮะกูโวไปได้ไหม
Marco Reus.
เบียดไม่ไหวฮะเบียดไม่ไหว
Almiron.
ชาลิบาฮะแย่งมาได้ แต่ก็เสียบอลนะ
Moussa Diaby.
กุนเด้ฮะวิ่งไหวหรือเปล่าไหวฮะ สบายสบาย
A very timely interception.
เก็บบอลไม่ทัน
And a throw-in it's going to be. Marcel Desailly.
โอ้ยเกือบทันนะ
On to Diaby. Rice.
เวลาครับนี่เป็นไง
He read the situation defensively and did his job.
เข้าบอลอย่าง ตึง ชิโรรากวาดนิดเดียวฮะ
And that's very intelligent play to win back possession.
โอ้โหสบายฮะ
And France did well to win it back. And he's broken free.
ไปครับ โอ้ย กดผิดกดผิด ส่งไปใหม่ส่งไปใหม่
Ginola.
กว่าจังหวะนี้โอ้โหไปไม่ได้วะ
Superbly read and executed. The first half here comes to an end.
โอเค
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
ไปครับจังหวะนี้ กวาด
Foul there, free kick awarded.
กว่าจะฟาวนะเพ่
Rabiot.
ส่งขึ้นไปฮะกุนเด้ฮะ
Koundé.
กุนเด้มาที่โกโวโกโวปั่นจังหวะนี้เรียบร้อยครับคมทุกตัว
Real chance. And a goal! What a magnificent display!
ขนาดกดปั่นแรงนะตอนแรกคิดว่าน่าจะโด่งแน่ๆไม่โด่ง
It's such a one-sided contest here.
แจ่มแมว
Well, I have to say, this is a really good goal. Just look how well balanced he is. He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
ธรรมดาธรรมดา
So the action continues, and France really beginning to run away with this now. The scoreline threatening to get ugly.
ได้ ชิโนร่าอย่าให้เสียโอ้โหไม่ถึง
Francesco Acerbi,
มาฮะชิโนร่า
and intercepting it.
กระดกบอลไปทีนึงฮะ ไปไม่ไหวนะ
Ginola.
ชิโนร่าลองปั่นไกลฮะ อุ้ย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 เกือบได้
Chance maybe.
ส่งขึ้นหลังฮะ
It has to be, surely.
ชิโนร่าปั่นจังหวะนี้โอ้โหดูเด็กเซฟ
Couldn't quite hang on.
ได้ฮะ เวล่าส่งมา ชิโนร่ายิงตรงๆไปเลย
Ginola, Ginola, and a goal here!
ปั่นแล้วยังเซฟ ยิงตรงๆไปเลย
Well, it took a definite nick, and nothing the keeper could do about it whatsoever.
ของ จริงของจริง
Well, there it is. Quite clearly, it takes a deflection, and that's enough to beat the keeper. Not much he could do there.
ตุ้มเดียวหาย
And this is turning into something of a rout. 4-0. Vitor Ferreira.
โอ้ยโอ้ย
Nkunku.
โอ้ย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 
Ferreira. Nkunku.
โอเคเดซายี่ฮะ
And a good challenge to bring that attack to an end.
โกโวฮะวิ่งได้ไหมวิ่งไหวป่ะวิ่งไหวป่ะ
Sidney Govou.
power shot ไป ลูกหนึ่งฮะ
Will it be? And quite simply, a wonderful chance was squandered.
เกือบตึงเกือบตึง มาดูลูกมงกันบ้างฮะลูกมงกันบ้างฮะ
So now a corner.
ชิโนร่าไปไม่ได้ฮะ
Danger averted.
โกโวปั่นจังหวะนี้
Very much run of the mill as saves go.
ไม่ถึงฮะ ปริบาหมงไว้ได้แต่ว่าเสียบอลนะฮะ
Ronaldinho. Just 10 minutes to go.
โอ้วิ่งมาแล้วฮะ ยังได้ยังได้เดซายี่นี่เข้าบอลดี
Nicely timed tackle.
ขนาดตัวแจกนะ โอ้ยส่งอะไรเนี่ย <laughs> ส่งสเปรย์เลยเฮ้ยกูได้วะมาชิโนร่า
Marcel Desailly.
กระดกบอลนะโอ้โหดูจังหวะนี้ฮะ power shot ไป
Oh, genuine chance.
ถึงที่ตู้มหาย
A goal! How about that?
รู้เรื่อง นะ
He's put it away to make it a hat-trick.
แฮตทริกไปเลยฮะสำหรับชิโนร่า
Well, as you can see, this is absolutely brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
ตูม
Brilliant from him.
ว่านเจี๊ยบ
So a personnel change then. Oh, my goodness, it's so one-sided. 5-0 in this match. And the electronic board showing one additional minute. And the final whistle has sounded.
โอเคโอ้โห
A victory here for France.
ชิโน ร่าเก็บ อยู่คน เดียว 3 เม็ด
Stuart, your thoughts on their performance?
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
โกโวไป เม็ดหนึ่งซี ดานไปเม็ดหนึ่ง
I was particularly impressed with their play going forward.
เอ๊ะ ถือว่าดี
Really lively, almost cutting through at will at times.
กองหลังฝรั่งเศสดีนะก็
The result was never much in doubt, if I'm honest.
มีอีกตัวหนึ่งก็คือโรลองบองด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะตรงนี้ก็ใช้แค่ชาลิบากับเดซายี่ด้วยซ้ำก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยก็จัดกันได้ฮะฝรั่งเศสใช้งบไม่เยอะถ้าไม่เอาชิโนร่าก็ไม่มีปัญหามีตูรามให้เล่นนะครับกับกูบูเล่นคู่เหมือนกัน นะครับผม ก็ถามว่า ปรับเปลี่ยนได้ครับตามงบประมาณนะฮะฝรั่งเศสมีให้เล่นเยอะแต่แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็มีประมาณนี้แหละเอากองหลังมาเล่นแบ็กซ้ายก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ OVR ก็อาจจะลดหน่อยแต่ก็ผมมองว่าก็เอามาแทนได้นะครับก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บาย